ศรีริต้าเปิดเลี้ยงลูกฉบับทายาทหมื่นล้านเล่าชีวิตวัยเด็กที่เดนมาร์กอยู่ชนบทอยู่กับธรรมชาติศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชวันนี้จะมาอัปเดตความน่ารักของลูกชายน้องกวินวัย4 ขวบและลูกสาวน้องเรเน่วัย5 เดือนที่หลายคนชื่นชมการเลี้ยงลูกฉบับทายาทหมื่นล้านเลี้ยงแบบติดดินแบบสุดๆพร้อมความรักกับคุณสามีกรณรงค์เดชต้องปิดเป็นความลับนาน2 ปีผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ช่องวัน 31 ที่มีเบ้นพรชิตาและธัญญาธัญเรศเป็นพิธีกรดำเนินรายการเพิ่งผ่านวันเกิดคุณกร เพิ่งจะวันเกิดคุณกรเลยค่ะถามพี่กรว่าวันเกิดตัวเองอยากทำอะไรไหมเราจะจัดการให้เขาบอกไม่อยากทำอะไรเลยอยากอยู่เฉยๆอยากอยู่บ้านถ้าจะกินข้าวก็อยากกินข้าวกับครอบครัวไม่อยากไปไหนริต้า เลยรู้สึกว่าวันเกิดปี หนึ่งมีแค่ครั้งเดียวไม่อยากให้โมเมนต์สำคัญแบบนี้มันผ่านไปเราก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ทำอาหารที่เขาชอบมีสั่งด้วยมีทำด้วยจัดดอกไม้ให้เขามีลูกโป่งให้เขาเตรียมชุดให้เขาใส่ชุดนี้แล้วลงมาตอนเที่ยงนะ เพราะทั้งบ้านตอนนี้เหมือนไม่ค่อยสบายกันให้นอนกันยาวๆเที่ยงแล้วมาเจอกันที่ห้องนี้พอเขามาเห็นเขาก็น้ำตาแตกเลยเขาไม่ได้คาดหวังแบบนี้เรเน่กับกวินก็โอ้โหเป็นงานมากเรเน่ ก็ยิ้มให้พ่อกวินก็ร้องเพลง Happy Birthday เท่านี้เขาก็มีความสุขมากๆแล้วเขาร้องให้ฉ่ำเลยค่ะมีของขวัญพิเศษอะไรให้คุณสามี เราก็พูดกับเขานะคะอย่างพี่กรณ์มีทุกด้านแล้วในด้านวัตถุมีครบหมดแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากให้เขาคือโมเมนต์สำคัญแบบนี้คือครอบครัวความสุขในทุกๆวันอวยพรให้เขาแข็งแรงทางด้านจิตใจค่ะวันเกิดริต้าใส่ใจดูแลทำทุกอย่างไม่ได้แค่จัดงานทำอาหารด้วยล่าสุดนอกจากดูแลสามีตัวเองก็ไปร่วมงานไกลถึงนิวยอร์กไปร่วมงานได้ยังไงมันเริ่มจากทิฟฟานี่โคไฮจิเวลรี่เมืองไทยแต่งตั้งให้ริต้าเป็น House Ambassador เขาบอกจะมีงานใหญ่มากๆที่เราต้องไปร่วมงานที่นิวยอร์กเราจะเป็นคนไทยคนแรกและคนเดียวได้ไปงานนี้เราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเราอยากทำงานนี้ ให้ได้ดีที่สุดก็เริ่มเตรียมตัวเลยว่าในงานเป็นยังไงเขาบอกว่าจัดที่เม็ตมิวเซียมด้วยเม็ตมิวเซียมเราก็รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากก็อยากดูลุคหน้าผมให้ดีที่สุดได้เจอดาราหลายท่านมากคน หนึ่งที่ประทับใจคือคุณอัญญาที่เล่นหนังเรื่องหมากรุกพอเราบอกว่าเรามาจากประเทศไทยเขาก็บอกว่าเขาอยากมาประเทศไทยเราภาคภูมิใจมากหลายคนรู้จักประเทศไทย และอยากมาที่ประเทศไทยเป็นไวรัลว่าริต้าสวยมากต้องยอมรับว่าเครื่องประดับทางทิฟฟานีสวยมากจิจิจิ เป็นดอกแมกโนเลียเขามาทำเป็นเครื่องประดับสวยมากค่ะอีกบทบาทหนึ่งบทบาทความเป็นแม่ลูกสองชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหน มันเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่มีลูกคนแรกตอนมีกวินเราบอกได้เลยว่าชีวิตของเราไม่ใช่ของเราอีกแล้วเราไม่เคยเข้าใจคำนี้เลยจนกระทั่งเรามีลูกและเรารู้ว่าชีวิตของเราเป็นของลูกไปแล้วเราก็จะแคร์เขาที่สุดอยากเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุดเหมือนเราอยากปั้นเด็กคนนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราอยากใส่สิ่งดีๆไปให้เขากว่าจะมีเรเน่ได้ก็ยากนะคะผ่านมาเกือบ4 ปีพอเรเน่เกิดมาเขาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมากพี่กวินก็รักน้องมากริต้าไม่ได้ถ่ายทอดออกมาหมด แต่ก็พยายามถ่ายทอดออกมาว่าพี่กวินเขาเอ็นดูและรักน้องเขามากเขาจะช่วยแม่เลี้ยงน้องข้างเขาจะกอดจะหอมดูแลน้องตลอดเราก็ให้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งในการเลี้ยงน้องด้วยมีจังหวะที่ริต้าอุ้มน้องแล้วเขาวงแม่เขาบอกว่าให้ daddy เป็นคนอุ้มน้องได้ไหมแล้วหม่ามี้เล่นกับกวินได้ไหมมีช่วงแรกๆเราก็จะบอกว่าเราเล่นไปด้วยกันได้เราอุ้มลูกข้างหนึ่งมือข้างหนึ่งก็เล่นไปด้วยกันให้เรเน่ enjoy ด้วยโชคดีที่เรเน่ยิ้มเก่งเขาก็จะหัวเราะยิ้มไปกับพี่กวินกลายเป็น moment เราสี่คนเขาก็จะชินไปด้วยพี่กับน้องความยากง่ายในการเลี้ยงต่างกันไหมต่างกันมากเลยค่ะเลี้ยงง่ายทั้งคู่นะคะแต่เรเน่เหมือนมาปุ๊บแล้วเรามีความสามารถในการเลี้ยงดูบุตรมาแล้ว เรามีประสบการณ์มาแล้วเราก็จะไม่ได้ตื่นเต้นตื่นตระหนกเหมือนคนแรกเราได้อ่านข้อมูล research ข้อมูลมาแล้วเราได้แชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆอะไรดีกับลูกอะไรไม่ดีพอเรเน่มาก็เข้าล็อกพอดีค่ะเขามาห่างกันพอดี4 ปีด้วยตอนรู้ว่าท้องลูกสาวเห็นว่ามีน้ำตากอดคอกันร้องไห้เลยค่ะหัวเราะจริงๆไม่มาจนเราไปหาหมอนี่แหละค่ะเราก็เตรียมตัวแล้วว่า จะพึ่งทางวิทยาศาสตร์มีการเก็บไข่กระตุ้นไข่แล้ว แต่บังเอิญคุณกรเชื่อเรื่องฤกษ์ไปดูหมอบอกว่าค่อยใส่ช่วงนี้วันนี้นะแต่มันยังไม่ถึงฤกษ์เข้ามาก่อนเลยหัวเราะวิธีธรรมชาติค่ะออกมาหน้าเหมือนเขาเลยอยากให้เหมือนริต้าบ้างคุณกรเคลมไปแล้วว่ากวินเหมือนเขาหัวเราะบ้านมีเงินแต่เลี้ยงลูกง่ายๆชิวๆสายลุยเราตั้งใจหรืออยากให้ลูกเป็นแบบนั้นจริงๆริต้าชอบแบบนั้นจริงๆริต้าเป็นเด็กที่รักธรรมชาติมากริต้าเป็นเด็กเดนมาร์กอยู่ชานเมืองอยู่ชนบทเป็นเด็กต่างจังหวัดของเดนมาร์กทุกปีเราต้องกลับไปหาคุณพ่ออยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเราก็มีความผูกพันเราชอบอยู่กับธรรมชาติตอนคบกับคุณกรแรกๆก็ดึงเขามาเวนี้เยอะเหมือนกันสอนให้รักธรรมชาติและสอนให้รับผิดชอบงานในบ้านด้วยใช่มีการปลูกผักแล้วเราปลูกกันจริงๆปลูกพริกตะไคร้มะกรูดใบกระเพราให้ล้างขวดนมเองทำทุกอย่างตั้งแต่เด็กพอมือไม้เขาได้แล้วนอกจากความเป็นแม่อ่านหนังสือให้เขาฟังเราคิดว่า เราจะทำอะไรให้เขาอีกดีเขาเริ่มอยากหยิบจับก็เริ่มจากการคั้นน้ำส้มก่อนเริ่มทำอาหารทำขนมก่อนเขาก็เริ่มใช้มือเป็นแล้วหลังๆเขาเริ่มเก่งเริ่มตำส้มตำเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆปั้นคุกกี้ทำเกี๊ยวเขาก็ enjoy การทำงานบ้านตลอด ขอแค่มีอะไรให้เขาทำถ้าเราแย่งเขาทำก็ไม่ได้นะคะเราเหมือนเป็นลูกมือเขาเฉยๆเขาจะจัดการทุกอย่างเองหมดเลยพลังเยอะมากค่ะต้องส่งเรียนอะไรหลายๆอย่างไหมเยอะมากค่ะเรียนฟุตบอลเรียนทั้งวันเข้าแคมป์ฟุตบอลเรียนว่ายน้ำเขาก็ได้เรียนได้อะไรมาเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจพลังเขาเยอะกลับมาเขาก็ยังเล่นได้อีกพลังเยอะมากจริงๆค่ะพูดก็เพราะด้วยพูดเราก็สอนนะคะบางทีเขาก็มีพูดไม่ค่อยเพราะบ้างไม่ได้มีหางเสียงคำว่าครับเราก็บอกว่ากวินพูดไม่เพราะเลยพูดบ่อยๆจนเขาจำได้ว่าอยู่กับแม่ต้องพูดครับก็ฝึกให้เป็นวินัยฝึกให้เป็นนิสัยค่ะ ริต้าซีเรียสเรื่องวินัยต้องแปรงฟัน อยากให้เขาฝึกตั้งแต่เด็กโลกความเป็นจริงทุกคนต้องมีวินัยเรื่องเวลาในเรื่องการดูแลตัวเองริต้า จะฝึกให้กวินเริ่มเก็บของเล่นสมมติ เล่นอะไรขอให้เก็บอันนี้ก่อนแล้วค่อยเล่นอีกอันฝึกให้เขาเก็บของเล่นเป็นอะไรที่เขาทำเองได้ก็ให้เขาทำเองอย่างการแปรงฟัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำได้อยากให้เขามีวินัยในการทำเอง ดื้อไหม มีค่าเหมือนเด็กทุกคนดื้อบ้างก็ดุเหมือนแม่แม่ทุกคน หัวเราะ เขาก็ฟังริต้าว่าริต้าน่ากลัวนะ หัวเราะสำหรับลูกเราก็น่ากลัวนะ ดูลูกก็เป็นเสียงแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะเราพูดกันแบบมีเหตุผลไม่เอานะกวินแบบนี้ ไม่น่ารักนะเดี๋ยวไม่มีใครรักนะเขาก็จะหยุดค่ะ ทั้งพ่อแม่ต้องหาโมเมนต์ใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคนสร้างความสวีทมีไปทานข้าวด้วยกัน เป็นคุณกรเลยตั้งแต่เราแต่งงานกันก่อนมีลูกด้วยค่ะบอกว่าถ้ามีลูกแล้ว อย่าลืมชีวิตคู่เรารู้เสมอว่าการมีลูกคือการเปลี่ยนบทบาทอีกบทบาท หนึ่งเราไม่ได้เป็นคู่รักที่มีแต่ความรักความมอคลั่งไคล้กันแล้ว เราจะเปลี่ยนอีกบทบาทเราจะเป็นคุณแม่เขาจะบอกเลยตั้งแต่แรกว่าอย่าลืมที่เราจะมีแค่กันและกันอย่างไปทานข้าวสวีทคู่กันคุณกรจัดทริปลูกแล้วก็จัดทริปไปกันสองคนด้วยเขาพูดเลยว่าอย่างน้อยปี หนึ่งต้องมีทริปด้วยกันที่เป็นสองคนหนึ่งครั้งบทบาทความเป็นแม่จริงๆแล้วมันหนักนะคะมันเหมือน consume ตลอด 24 ชั่วโมง การที่เรามีเวลาตรงนี้ 3-5 วันเป็นบทบาทการเป็นคู่รักดูแลกันและกันแล้ว เหมือนได้พักและแชร์เรื่องราวในชีวิตที่เขารู้สึก หรือเรารู้สึก และจะกลับไปพัฒนาลูกยังไงก็จะเป็นโมเมนต์แบบนี้ ไปกันสองคนมีความห่วงลูกไหม ห่วงมากไม่ไหวเลยใจริต้าอยากเอาลูกไปด้วยทุกทริปเลยพูดตรงๆนะ ไม่อยากห่างลูกเลยไม่ไหวเลยแต่เราก็ต้องทำหน้าที่ภรรยาด้วยค่ะทำให้ได้ทั้งสองหน้าที่ด้วย หวานเหมือนเดิมไหมริต้าว่าหวานกว่าเดิมนะคะชีวิตคู่เปลี่ยนไปเหมือนเราเป็นทีมเป็น partner ที่ไม่ใช่แค่แฟนหรือคู่รักแล้ว เป็นคู่คิดเป็นความเข้าใจเป็นคู่ครองเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพื่อนเป็นพี่ค่ะริต้าทำอาหารด้วยไปเรียนทำอาหารไหมจริงๆริต้าเคยมีร้านอาหารส่วนมากเราต้องรู้อาหารทุกอย่างที่อยู่ในนั้น เราอยู่กับเชฟคลุกคลีเราก็ต้องทำอาหารง่ายๆได้อีกอย่างเดียวนี้ มี YouTube แล้วค่ะมันบอกหมด เลยเราอยากกินอะไรอันไหนน่ากินก็พิมพ์ไว้แล้วทำตามเขาปรับรสชาติตามที่เราชอบมันก็ไม่ได้ยากมากเราเริ่มทำตอนช่วงโควิดทำใน YouTube ช่องทางโซเชียลมีเดียนี่แหละข้าบวกกับคุณกรณ์เป็นคนที่ชอบทานอาหารที่บ้านมากเขาเป็นคนรักบ้านมากชอบอยู่บ้านทานอาหารที่บ้านชอบอยู่กับครอบครัวเขานี่คือความสุขของเขาเลย สมัยก่อนตอนคบกันใหม่ๆ เคยคบแล้วเลิกกันไปแล้วกลับมาคบกันอีกครั้งช่วง2 ปีแรกเป็นความลับต้องปิดเรื่องราวเป็นยังไง กับคุณกรณ์ตอนเรากลับมาคบกันแรกๆความที่เราเคยคบกันแล้วตอนเด็กๆตอนนั้นริต้าอาจเด็กมากด้วยค่ะอายุ20 ต้นๆครั้งนี้เรารู้สึกโตมากแล้วถ้าคบครั้งนี้เราไม่อยากเสียเวลากันถ้าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็แยกกันย้ายเลยแล้วไม่อยากเป็นข่าวอยากปิดเป็นความลับอยากให้เป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆแล้วโชว์ตัวตนของเรามากที่สุดเลยคุณกรณ์ตอนนั้นนะเวลานั้นจะมีภาพเป็นคุณชายมากเลยเขาจะเนียบมากคุณชายมากๆสิ่งที่เรา concern คือเขาจะเข้ากับเราได้ไหมเราก็เป็นนักแสดงหนึ่งคนที่ลุยๆทะมนมากเลยเขาจะอยู่กับเราได้ไหมจะกินโกเตี๋ยวได้ไหมมากองถ่ายแล้วเป็นยังไงสภาพอยู่ต่างจังหวัดยากๆเขาจะอยู่ได้ไหมห้องน้ำห้องท่าเขาทำได้หมดเลยอาหารข้างทางเขาก็ทานได้ทุกอย่างที่เป็นเราเขารับได้พอเขารับได้เราก็รู้สึกว่า เขาอยู่กับเราได้เขาไม่ได้เป็นคุณชายที่ต้องติดหรูอยู่สบายขนาดนั้นเขาอยู่แบบนี้ก็ทำได้คราวนี้เราก็ปรับตัวฝั่งเราไปหรูๆแบบนั้นเราก็สบายสบายอยู่แล้วเราก็ทำได้เขารับเราที่เป็นเราได้ก็อยู่กันได้มาจนถึงทุกวันนี้ ข้ามันคือการรับตัวตนซึ่งกันและกันได้ความเนียบก่อนขั้นไหน เมื่อก่อนเขาสุดกว่านี้นะคะตอนนี้เขา tone down ลงมาเขาเป็นคนแปะเนียบเนียบมากจนกวินได้ความเนียบพ่อมาทุกอย่างเลยเสื้อกางเกงรองเท้าต้องแปะไปหมดถ้าไม่แปะ จะไม่ออกจากบ้านแค่จะลงจากห้องนอนมาห้องนั่งเล่นยังเนียบเลยคือทั้งบ้านคุณกรเขาถูกเลี้ยงมาแบบนั้นข้าไม่มีทางใส่ชุดนอนมานั่งห้องนั่งเล่นออกจากห้องนอนต้องเป็นชุดอยู่บ้านอีกชุดหนึ่งพอริต้าไปอยู่ก็ต้องปรับตัวเองเคยใส่ชุดนอนลงมาไหมก็มีค่ะหัวเราะไม่โดนดุแต่คนอาจมองเราแปลกๆนิดหนึ่ง แต่คนในบ้านน่าจะชินกับริต้าที่มีความสบายๆเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเองขนาดนั้นค่ะตอนรักกันไม่อยากเป็นข่าวไม่อยากเป็นข่าวช่วงนั้นมีปาปารัสซี่ด้วยยุคนี้อาจไม่เข้าใจหัวเราะเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆถ้าไปกินข้าวที่ไหนต้องไปรถคนละคันเข้าห้องคนละห้องไปคนละไฟล์บ้างเวลาไปต่างจังหวัดแล้วไปเจอกันชีวิตลำบากมากค่ะพอมาพูดตอนนี้มันตลกตัวเองค่ะแต่วันนั้นมันเหมือนเราไม่อยากเป็นข่าวจริงๆอยากให้มั่นใจก่อนเรียบรู้กันจริงๆค่ะมีปลอมตัวไม่ให้คนจำเราได้มันเป็นยุคคนนั้นเด็กเดี๋ยวนี้อาจไม่เข้าใจก่อนดูไม่ออกว่าเคยงอนริต้าด้วยเป็นคนขี้งอนมากงอนแล้วไม่ยอมพูดหมายถึงยุคแรกๆนะคะตอนนี้ไม่ทะเลาะอะไรกันเลยเราเข้าใจกันไปหมดแล้ว แต่ช่วงแรกๆตอนเราคบหาดูใจกันเขาจะขี้งอนเรามากเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมงอนริต้าอีกแล้วอย่างสมัยก่อนริต้าต้องถ่ายละคร หรือถ่ายงานริต้าก็จะหายอไปเลยทั้งวันไม่รับโทรศัพท์เขาเราสามารถหายไปเลยทั้งวันได้เราเป็นคนที่ทำงานแล้วว่าก็ concentrate มากจะโฟกัสมากกับบทกับหน้ากล้องจะไม่เคยพกมือถือเลยจะตั้งใจท่องบท concentrate กับงานตรงหน้าเรามากๆเราก็จะหายไปเลยบางทีดึกแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยโทรกลับพรุ่งนี้เขาก็รู้สึกว่าทำไมหายไปไหนไม่รักเขาแล้ว หรือเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเขาบอกว่าขอได้ไหมถ้าจะหายไปแค่ส่งข้อความมาบอกว่า จะเข้ากองแล้วนะ จะยุ่งจะตอบไม่ได้การงอนกันทะเลาะกันก็ทำให้เราปรับกันด้วยว่า เขาเป็นคนแบบนี้นะเขาคิดแบบนี้นะเราจะได้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ